เรื่องบอสพอครับวันนี้เราเข้าไปพบเนี่ยมีออเดอร์อะไรยังไงบ้าง
อ๋อ คือคุณพอบอกว่ามีกระบวนการมันมีกระบวนการแจ้งความเท็จหลักฐานมันอยู่กับพนักงานอีกคนนึง ซึ่งเขารวบรวมหลักฐานมาเป็นคลิปวิดีโอเป็นอะไรพวกพวกนี้อยู่ครับเขาเรียกว่าการแจ้งความเป็น pattern
ใครเป็นคนแจ้งความเท็จครับพวกกลุ่มไหน
เอาไว้ก่อนผมต้องดูหลักฐานก่อนพูดไม่ได้เดี๋ยวโดนฟ้อง
เป็นกลุ่มไหนเป็นกลุ่มผู้ผู้เสียหายหรือเป็นกลุ่มพวกที่มาร้องเรียนหรือไง
กลุ่ม กลุ่มกลุ่มไอ้พวกแจ้งความ
ผมแจ้งความ
ครับ
แจ้งความเท็จว่าไงครับ
ก็เรียกว่าการแจ้งความเป็น pattern คือไม่รู้แหละว่ามันเหมือนกับว่าเอาเรื่องของดีไอคอนเนี่ยของเรื่องดีไอคอนเนี่ยพยายามตีมาว่าเราเนี่ยไปหลอกลวงให้ทางทางตัวแทนเนี่ยสั่งซื้อสินค้าพวก dealer พวกเป็นพวก dealer คือ สองแสนห้า สองหมื่นห้า หลอกให้ซื้อของแล้วก็ขายไม่ได้แล้วก็สัญญาสัญญาว่าเดี๋ยวแม่ขายจะช่วยขายหรือแม่ทีมจะช่วยขายซึ่ง ซึ่งเรื่องนี้มันมันไม่ใช่ไงคือบริษัทดีไอคอนเป็นบริษัทขายส่งสินค้า เราขายให้ตัวแทนตัวแทนต้องขายต่อเหมือนเราเป็นแมคโครอ่ะมีคนซื้อของไปเขาต้องเอาไปขายต่อถ้าเขาขายไม่ได้ก็รับความเสี่ยงนั้นไป คล้ายๆดีเขาคล้ายๆกันคล้ายๆกันอย่างนั้นเพียงแต่ว่ามีการพยายามที่จะแจ้งความเป็นเป็น pattern เพื่อให้มันเพื่อให้บิดประเด็นให้เข้าฉ้อโกงแล้วก็เอาผู้เสียหายเกณฑ์ผู้เสียหายเป็นจำนวนเยอะๆเกณฑ์คนที่ขายของไม่ได้เป็นจำนวนเยอะๆเพื่อจะมาแจ้งความดำเนินคดี
เพราะคุณทนายบอกว่าหมายความว่าแม่ขายเนี่ยมีหน้าที่ส่งขายสินค้าเนี่ยไม่มีหน้าที่ที่ไปหาคนเข้าเพิ่ม
ไม่ได้ใช่ใช่ใช่
ใช้ความหมายนี้ถูกไหม
เข้ามาอย่างนั้นส่วนส่วนตัวตัวแบบ ตัวตัวแทนในแต่ละระดับเขาได้แค่ส่วนลดในการซื้อสินค้าเท่านั้นเองถ้าเกิดว่าตัวแทนระดับ ตัวแทนต่ำจากคุณเนี่ยซื้อสินค้าได้เยอะ ตัวแทนที่อยู่สูงกว่าคุณก็จะได้ส่วนลดในการซื้อสินค้าแต่ทุกแต่ว่าคุณจะมีรายได้ต่อเมื่อคุณขายสินค้า
อย่างนี้ไม่ได้โยนความผิดไปกับแม่ขายใช่ไหมฮะ
คือมันเป็นข้อเท็จจริงพี่ไม่ได้โยนแต่ถ้าเกิดว่ามันมีแม่ทีมคนใดที่ ที่ไปหลอกไปไปหลอกหรือไปหว่านล้อมให้ตัวแทนระดับระดับ end user เนี่ยสั่งซื้อสินค้า มาเปิดบิล dealer แล้วก็ไปสินไปเพื่อที่เองได้ผลประโยชน์ในการซื้อสินค้าได้ถูกลงเนี่ย แล้วก็ไม่ขายแล้วก็ไปสัญญาว่าจะช่วยเขาขายหรือหาหรือให้เขาหาคนมามาซื้อสินค้าต่อจากตัวเองอ่ะ ประเด็นประเด็นอย่างเงี้ยมันมันยังไงอ่ะคือคุณเป็นผู้กระทำความผิดนะถ้าเกิดว่าถ้าเราผิดในข้อหาฉ้อโกงประชาชนนะ ทั้งที่เราไม่เคยไปหลอกให้ใครเปิดบิล แต่พวกคุณเป็นคนทำให้เขาเปิดบิลไปหว่านล้อมให้เขาเปิดบิลเนี่ยคุณก็ต้องเป็นผู้ต้องหาเหมือนเราใช่ไหม
หมายความคือแม่ขายใช่ไหม
ใช่กลุ่มกลุ่มแม่ทีมแม่ทีมขายผมไม่ขายพวกเนี้ยซึ่งผม ซึ่งสัปดาห์หน้าเนี่ยสัปดาห์หน้าเนี่ยเราจะทำหนังสือถึงทางทางทางสอบสวนกลางให้ดำเนินคดีกับ ผู้เสียผู้คนที่มาแจ้งความที่อ้างว่าเป็นผู้เสียหายนะแต่เป็นผู้เสียผลประโยชน์เนี่ยให้ให้ตำรวจดำเนินคดีพวกนี้ทั้งหมดเลย
ประมาณกี่คนครับ
ผมตีคร่าวๆกันนะครับน่าจะมีประมาณไม่ต่ำกว่า สองพัน อ่ะ
สองพันคน
ครับ
เฉพาะแค่แม่ขายอย่างเดียวนะ
ที่ตีกินอ่ะใช่ที่ตีกินที่ตีกินมาอย่างเงี้ย
ฐานแจ้งความเท็จ
เออไม่ใช่ให้ตำรวจดำเนินคดีข้อหาฉ้อโกงประชาชน เหมือนกับที่ กลุ่มบอสเจอคือพี่พอเขาส่งเขาเขามีเขาเขาฝากบอกนักข่าวว่าอย่างนี้ครับ บอกว่า พอจะไม่ปล่อยมือใคร
อ่า
จะไม่ทิ้งใคร
ทุกคน
ก็คือจะไม่ทิ้งใคร
ไว้ข้างหลังเนี่ยเหรอคะ
จะไปทิ้งใครไว้ข้างหลัง
ไว้ข้างหลัง
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ใช่เพราะเราไม่ได้เราไม่ได้มีการทำความผิดแต่ว่าเราเรามาโดนดำเนินคดีอ่ะ
คือถ้าโลก
ไอคนไอคนที่ไอคนที่ทำไอคนที่เป็นคนทำตัวจริงเนี่ยไปหลอกลวงให้เขาซื้อซื้อสินค้าแล้วก็ไม่ช่วยไปหลอกไปหลอกเขาว่าเออซื้อสินค้ามาเดี๋ยวพี่ช่วยขายมันได้ส่วนลดมันขายได้
ครับ
ไปหลอกว่าเอ้ยไม่ต้องขายไปหาคนเพิ่มนะไอ้กลุ่มไอ้คนไอ้กลุ่มคนกลุ่มเนี้ยมีเยอะเพราะงั้นเราจะไม่ปล่อยมือใครเราโดนเราโดนดำเนินคดีคุณก็ต้องเป็นผู้ต้องหาเหมือนกับเรา
แสดงว่าคุณพอมองว่าคุณได้รับผลประโยชน์คุณต้องโดนรับโทษด้วย
โอ้ยต้องแฟร์กันแล้วนะตอนเนี้ย
ใช่ไหม
ใช่อยู่ข้างในอบอุ่นครับเชื่อผม
จำนวนสองพันคนนี่ถือถือว่าเยอะเยอะมากหรือ
ก็ก็เยอะนะ <laughs> ก็เยอะ
หมายถึงแบบจำนวนที่เป็นแม่ทีมมันถึงสองสองพันหรอหรือมากกว่า
เอ่อตอนเนี้ยผู้ผู้เสีย คนที่มาแจ้งความอะยอดคนแจ้งความมันแปดพันถูกไหมฮะ ประเมินประเมินประเมินกันระหว่างผมกับคุณพอเนี่ย น่าอยู่ที่ประมาณสี่ห้าพันคนได้
ก็คือที่แจ้งความเนี่ยก็คือแม่ทีมอยู่ในนั้นด้วย
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
แต่จริงตัวเลขจริงแน่สองพันคนที่อาจจะมี
แต่ผมมองว่าผมมองว่าไม่ถึง
เข้าข่ายผิดกฎหมาย
ถ้าจะแบบตัวชัวร์ตรงๆเลยนะน่าจะประมาณนี้เพราะว่าพวกนี้มันเป็นพวกที่ว่าขายของไม่ได้แล้วก็ตีเนียนพอเห็นพวกตัวแทนระดับ ตัวแทนที่ที่ที่อยู่อยู่ต่ำกว่าตัวเองเนี่ยมาแจ้งความตัวเองก็ตีเนียนเป็นผู้เสียหายด้วยไอ้พวกนี้เยอะ
พอผมย้อนถามนิดนึงครับว่า
ครับ
ระหว่างการที่มีโทรศัพท์ทนายคนนี้โทรศัพท์ไปหาคุณพ่อวันนั้นอธิบายผมฟังว่าใครโทรหาใครก่อนเลย
เออเรื่องเรื่องนี้เรื่องนี้อย่างนี้เรื่องนี้อย่างนี้ผมอันนี้อันนี้อันนี้ผมไม่ได้คำพูดผมนะ
ครับ
คุณพอเล่าให้ฟังบอกว่า ผู้บริหารของบริษัทเขาเนี่ยโทรหาเขาก่อนแล้วเขาก็โทรกลับไปหา ทนาย
ผู้ทหารไหนคนไหน
ผู้บริหารของบริษัททนายครับโทรหาเขาก่อนแล้วเขาก็โทรหาทนายรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมไปเรียบเรียงอีกทีหนึ่งพี่เพราะว่าเพราะว่า
โทรหาทนายแล้วไงต่อฮะ
ก็มีการคุยเรื่องคุยคุยเรื่องค่าเสียหายกันนี่แหละ
ครับ
ตอนนั้นเองไม่มีอะไรประเด็นนี้ไม่มีอะไรเอาไว้เอาไว้ข้อมูลตกผลึกกันนี้ก่อนเดี๋ยวผมค่อยบอก
คุยชัดเจนว่าใครโทรหาให้ก่อนอยากจะเป็น
อ๋ออ๋อ
ทำลายไง
นี่แหละครับทางผู้บริหารเขาโทรโทรมาก่อนแล้วแล้วแล้วเราแล้วเราก็โทรกลับไป
แสดงว่าก่อนหน้าวันที่ สิบห้า ตุลาเนี่ยมีเบอร์ของสำนักงานทนายความโทรไปหาทางบอสพอก่อนเหรอคะ
คุณพอว่างั้นครับคุณพอว่างั้น
โทรมาพูดประมาณว่าจะมีการพูดคุยเจรจาอะไรยังไงกันไหม
ก็เหมือนกับว่าเขามีผู้เสียหายอยู่จำนวนหนึ่งให้มาเคลียร์เท่านั้นเอง
พูดตัวเลขเรื่องเงินไหมฮะ
เออ เขาบอกเจ็ดล้านห้าเจ็ดล้านเจ็ดล้านเจ็ดล้านเขาบอกเจ็ดพลพอบอกเจ็ดล้าน
ครับ
แต่อีกอีกอีกข้อมูลหนึ่งว่าเจ็ดล้านห้าไอ้ผมไม่รู้กี่ล้าน
หลังจากนั้นมีการโทรศัพท์กลับหาคุณพ่ออีกไหม
อันนี้ไม่ทราบพี่ไม่ได้ถามต่อเวลาหมดซะก่อนเพราะว่าคุณพอกำลังโมโหเรื่องอัจฉริยะอยู่ <laughs> ครับ
คือเหมือนกับว่ามีทางคนโทรไปหาคุณพ่ออีกไหมหลังจากวันนั้นน่ะ
อะไรนะ
มีคนโทรไปหาคุณพ่ออีกไหม
จนโดนจับก่อนพี่โดนจับก่อน
เอาโดนจับก่อน
โดนจับก่อนครับเพราะโดนจับสิบหกไงแต่ว่าในในข้อมูลในอินเทอร์เน็ตมันขึ้นว่าสิบห้าใช่ไหมแต่โดนจับสิบหกไงก็เลยไม่ได้คุยกันต่อ
กี่วัน
อ๋อสิบห้าเนี่ยจะได้คุยกันวันนั้น
ใช่ครับใช่ใช่
แล้วตัวเขาคุยเองหรือว่าเป็นคนเป็นน้องน้องอะ
คุณพอคุยเองสิคุณพอคุยเองสิใครตัวใคร
ตัวทางทนาย
เอออันนี้ผมไม่ทราบนะ
ที่เป็นเบอร์สำนักงานเนี่ยใช่เป็น
ไอ้ไม่ยืนยันดีกว่า
เป็นตัวทนายโทรมาไหมหรือเป็น เลขาเป็นลูกน้อง
เป็นเป็นเป็นลูกน้องเขาเป็นลูกน้องเขา
โทรมาก่อนกี่วัน
โทรมาก่อนประมาณ ผมจำตัวเลขแน่นอนไม่ได้นะประมาณวันสองวันได้
ก่อนที่จะถูกจับใช่ไหม
ประมาณสิบสาม
ใช่ครับสิบสองสิบสามประมาณเนี้ยครับผมผมไม่ได้ยังข้อมูลนะประมาณสิบสองสิบสาม
อันนั้นคือเป็นเรื่องแล้ว นั่นคือเป็นเรื่องแล้วใช่ไหมตอนนั้น
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ทางทนายมองไงครับว่าอัจฉริยะเข้าไปแล้วก่อนหน้านี้เขาไปจับมือกับทนายตั้ม
ครับ เออเนี่ยผมงงมากเลย
แล้วก็เหมือนกับมันมีแบบ
ผมงงมากเลย
อะไรแบบโยงอะไรกัน
คือคือต้องการอะไรคุณจะ ผมไม่รู้นะคุณต้องการอะไรคุณอยู่ฝั่งผู้เสียหายแล้วคุณก็มาอยู่ฝั่งฝั่งผมขณะเดียวกันเองก็ไปยื่นร้องเรียนที่สคบเพื่อจะเพิกถอนใบอนุญาตตลาดตรงกับดีไอคอนแต่ก็มาเป็นผู้ละมอบอำนาจบอสแลบจะจะขอเป็นผู้อำนาจบอสแลบ ผมหาทางคำตอบเรื่องนี้ไม่ได้เลยพี่ พูดตรงหาไม่ได้จริงๆงงมากเลย
ทนายครับแล้วอย่างนี้เขาเขียนบอกจะมีร้องพวก
ครับ
จิตอาสาพวกอ่านักร้องอะไรพวกเนี้ยเมื่อวาน
คืออย่างนี้คืออย่างนี้เอ่อ ในส่วนเนี้ยคุณพอเขาพยเขาก็พยายามชี้ให้ผมได้คุยกับใครบ้าง ครับก็ก็เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเดินเกมของผมในทางลับเอาอีกทีหนึ่ง
หมายความว่าจะขอคุยก่อน
ใช่ใช่
กับพวกนักร้องหรือกับพวก
ไม่ใช่ไม่ใช่ใช่จะขอคุยกับพวกคนที่เกี่ยวข้องก่อนพวกพนักงานที่เขารู้ข้อมูลพวกนี้ก่อนเพราะว่ามาจากคุณพอคนเดียวคุณพอก็บอกว่าเอ้ยลองคุยคุณนู้นคนนี้ดูนะเขาได้ละเอียดมากกว่าอะไรเงี้ยบางทีคุณพอเขาดูแต่ภาพใหญ่เขาจะไม่รู้เรื่อง detail
เราขอเก็บรายละเอียดก่อน
ใช่ใช่ใช่
แล้วพิจารณาอีกทีว่าจะฟ้องใครบ้างจะจะแจ้งความใครบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
เห็นบอกว่าจะฟ้องที่ว่าออเดอร์สองออเดอร์สามออเดอร์สี่ยังยังเหมือนเดิมไหม
เหมือนเดิมครับเหมือนเดิมครับ
แต่แต่พี่ขอพิจารณาก่อนว่าจะเป็นใครบ้างใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับส่วนส่วนส่วนตอนเนี้ยผม ผมรับโทรศัพท์หลายหลายหลายที่เนาะ รายการต่างๆอยากให้ผมไปออกรายการผมปรึกษาคุณพอแล้วว่าผมจะออกรายการดีไหมหรือจะยังไงคุณพอก็บอกว่าเอางี้ดีกว่าคือคือผมเองก็ไม่ได้รู้ข้อเท็จจริงในของดีไอคอนอะละเอียดแบบทุกอนูนะผมไม่ได้รู้ขนาดนั้นเพียงแต่ว่าผมอยากจะบอกว่า คุณพอเขาบอกว่าถ้าเขาได้ออกไปถ้าเขาได้ประกันตัวเขาจะออกทุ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 กรายการแล้วก็จะพูดเองในทุกๆเรื่องใครอยากถามอะไรสื่ออยากคุยอะไรกับเขาเขาตอนที่เขาอยู่ข้างนอกตอนตอนที่เขาอยู่ข้างนอกเนี่ย โอกาสที่เขาจะชี้แจงเนี่ย คือเขาอยากจะชี้แจงแต่เพียงแต่ว่ากระแสสังคมมันแรงเขาคงจะไม่ได้ชี้แจงในช่วงเวลาช่วงเวลานั้นแต่ตอนเนี้ย แต่ตอนเนี้ยเขามีปัญหาขนาดนี้แล้วเนี่ยเขาอยากจะชี้แจงให้สังคมเข้าใจแล้วว่าดีไอคอนเราทำธุรกิจอะไรและเราเจออะไรอยู่
แสดงมีแนวโน้มจะขอประกันตัวคุณพ่อ
ใช่ครับเริ่มมีแนวโน้มเริ่มมีแนวโน้มจะขอประกันตัวกันแล้ว
เมื่อไหร่ครับคุณนาย
ผมไม่ทราบเหมือนกันผมก็ดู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 ทิศทางดูอะไรก่อนพวกเนี้ยครับพี่
เร็วๆนี้ไหมฮะ
แล้วคืออย่างนี้ถ้าคุณพอบอกคุณพอบอกว่าถ้าเขามีโอกาสได้ประกันตัว และมีโอกาสได้ออกมาชี้แจงเขาจะพูดทุกๆเรื่อง
แสดงว่าเราก็เตรียมที่จะยื่นตามที่คุณพ่อบอก
ใช่ครับใช่ครับ
อาจจะสัปดาห์หน้าหรือยัง
เออเดี๋ยวผมจะลองดูสัปดาห์นู้นดูดูดูกระแสดูดูว่าพนักงานสอบสวนเขาสอบเขาทำงานเขาทำงานถึงไหน
เหลือครบถึง
ถ้าท่านถ้าท่านทำงานแบบ สอบปากคำผู้เสียหายไปเยอะแล้วพยานหลักฐานท่านได้พอสมควรแล้วเนี่ยเราอาจจะเป็นเหตุที่เราขอประกันได้ต้องดูต้องดูต้องดูแบบนั้นเหมือนกัน
ให้ครบถึงปากปากหนึ่งก่อนไหมต้อง
ผมว่าควรจะเป็นสักหนึ่งฝากก่อนใช่
หนึ่งฝากก่อนแล้วคนอื่นนะฮะดาราคนอื่นต้องยื่นประกันตัวพร้อมกันไหม แต่ที่คุยกันนะคุณทนาย
ดาราคนอื่นยังไม่ได้คุยกันยังไม่ได้คุยกันแต่
มีแนวโน้มจะประกันเหมือนกันไหมฮะ
มีแนวโน้มประกันเหมือนกัน
เหมือนกัน
ครับแต่เราต้องดูผมต้องดูก่อนนะว่าเขาสอบสวนถึงไหนแล้วผมไม่อยากให้มันเป็นข้ออ้างว่าเราไปยุ่งเหยิงพยานหลักฐาน
แต่เราก็จะต้องที่จะ
แต่ผมบอกผมบอกเลยว่าทุกตอนเนี้ยบอส
ทุกคน
เกือบทุกเกือบทุกคนแต่บอสดาราผมไม่ได้คุยไงแต่บอสบอสทั้งสิบ
สิบสี่คน
สิบสี่คนพร้อมที่จะเผชิญหน้าในทุกๆรายการ
แล้วพร้อมที่จะประกันตัวออกมา
พร้อมที่จะประกันคือพยายามที่จะขอสิทธิประกันตัวและพร้อมที่จะออกรายการทุกๆรายการขอเออพร้อมที่จะเจอนักเจอสื่อทุกๆสื่อ
ครับ
อยากถามอะไรอยากถามอะไรรายละเอียดเขาเขาพร้อมที่จะเผชิญหน้าชนแล้วตอนนี้
ถ้าได้ประกันตัวก็ ก็อยู่ที่ดุลพินิจของศาลจะให้หรือไม่ใช่ไหม
อยู่ที่อยู่ที่ของศาลพี่ ครับผม
วันนี้ที่มาค่ะที่บอกว่าบอสพอติดต่อว่าเอ่อต้องการชุดตรวจนี่คือเรื่องอะไร
แล้ว
ควรควรจะเป็นเรื่องอัจฉริยะนี่นะ <laughs> ครับ
เห็นบอกที่บอกว่าเมื่อกี้โมโหมากนี่ลักษณะเป็นยังไงนะคะ
ก็ก็แกแกโกรธอะว่าทำไมถึงมาใช้วิธีนี้ มาเจาะมาเจาะเรียงคนอย่างนี้ซึ่งซึ่งมันไม่ดีเลย ใช่ไหมฮะมันไม่ดีเลย
คิดว่าวัตถุประสงค์ของการเจาะหลังบ้านทนายความฝั่งบอสเนี่ยค่ะ
ครับ
วัตถุประสงค์
ผมไม่ทราบนะเขาทำเพื่ออะไรผมก็อยากรู้เหมือนกันผมว่าเดี๋ยวเขาก็ไลฟ์สดบอกเองไงว่าเขาทำเพื่ออะไร
หลังบ้านนี่คือหมายถึงว่า
ฮะ
แนวทางการต่อสู้ของทนายหรือเปล่า
คือคือ ผมว่าด้วยแหละผมว่าด้วยแหละผมว่าด้วยแหละแต่ว่าแต่ว่าคุณแหละเขาไม่ได้เซ็นไงเขาก็รู้ทัน ครับ
แต่หลังจากนี้ยืนยันเราจะแจ้งดำเนินคดีกับทั้งสองสองผู้
เออผมเอาปปปก่อนผมแจ้งแจ้งตำรวจก่อนเลยเนี่ย
ตำรวจก่อน
<laughs> แต่ว่าเดี๋ยว คงรับมอบหน้าแจ้งทีนึงอะครับ
วันนี้มีมอบหน้าอะไรมาอะไรไหมฮะวันนี้
เรียบร้อยเซ็นเรียบร้อยแล้วไม่มีอะไร
เป็นมอบหน้าเรื่องอะไรฮะวันนี้
ฮะ
ไปมอบหน้าเลย
เซ็นทิ้งไว้ก่อนยังไม่ทำทำอะไรหรอกครับ
เซ็นไว้กี่คนครับ
ฮะ
เซ็นไว้เรื่องอะไรบ้าง
เซ็นเป็นเรื่องเดียว
เรื่องอะไรฮะ
<laughs> ฮะ
เรื่องอะไร
คงดำเนินคดีกับคุณคุณเอกภพเหลืองประเสริฐนั่นแหละ
วันนี้เสร็จแล้วใช่ไหมฮะแต่เดี๋ยวก็จะไปแจ้ง
ครับผม เสร็จแล้วเสร็จแล้ว ใช่ครับใช่เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไม่ใช่แจ้งวันนี้พี่เดี๋ยว
แจ้งที่ไหนฮะ แจ้งเมื่อไหร่
เดี๋ยวค่อยแจ้งวันอื่น
วันนี้มอบหน้าให้ดำเนินคดีกับคุณเอกภพแล้ว
รวบรวมหลักฐานก่อนใช่ครับใช่ครับ
หมายถึงจับมอบหน้ามาแล้ว
ใช่ครับใช่ครับ
ก็รวมเป็นหลักฐานเสร็จแล้วไปยื่นฟ้องปปปวะ
เอ่อถ้าเรื่องนี้เป็นพรบคอมเดี๋ยวผมดูคุยกับทนายอีกอีกทีหนึ่งว่าถ้าปทางทางสอบสวนกลางเขารับเขารับเรื่องได้ไหมถ้าเขารับถ้าเขาบอกว่าเอ้ยเขาแนะนำไปแจ้งอีกที่หนึ่งผมก็จะไปตามนั้น
แจ้งข้อหาอะไรครับคุณของเอกภพ
เรื่องคุณเอกภพนี่เป็นเรื่องพรบคอมนะเขาลง เฟซบุ๊ก บ่อยมากเลยช่วงนั้นว่าเราเล่นเรามีคริปโตจ่ายภาษีหมื่นล้านจ่ายเทวดาอะไรเงี้ยมันพาดพิงผู้ใหญ่หลายคนแล้วแล้วเสียหายเสียหาย
แล้วตัวพยานน่ะ
ฮะ
พยานที่คนนั้นน่ะ
ตัวพยานนะครับตัวพยานเขาเป็นตอนนี้มันคิดได้ออกข้อหาเดียวคือหมิ่นประมาท
เขามอบอำนาจมาแล้วเหมือนกัน
ใช่ ครับ
จะไปร้องหรือเปล่าเรื่องเอ่อที่คุณแปดอัจฉริยะมาก
คงเป็นสัปดาห์หน้าครับ ตอนนี้ผมให้ให้เดี๋ยวตำรวจคงให้ตำรวจพอแถลงข่าวไปผมว่าทางตำรวจเริ่มสืบสวนแล้วแหละว่ามันเกิดอะไรขึ้น ให้เขาไปตีกันเองก่อนเคลียร์กันเองก่อน ครับผม